รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่อุบลราชธานีและศรีสะเกษนะครับจัด 3 กิจกรรม ลดต้นทุนการผลิตเกษตรกร กระตุ้นการค้าชายแดนครับ นางศุภจีสุธรรมพันธ์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษจัด 3 กิจกรรม โดยที่จังหวัดอุบลราชธานีจัดอบรม พลิกไอเดียสู่รายได้ สร้างยอดขายด้วยคอนเทนต์ที่เป็นการส่งเสริมเพิ่มทักษะการขายสินค้า ผ่านช่องทางออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการ มีการแนะนำการสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ เพิ่มยอดจำหน่าย สร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการ สามารถแข่งขันกับตลาดในยุคปัจจุบันได้ จากนั้นครับท่านรัฐมนตรีได้เปิดงานธงเขียวราคาประหยัดปุ๋ยถูก ยาดีต้องที่ธงเขียวที่จังหวัดศรีสะเกษที่จำหน่ายสินค้าทางการเกษตรราคาประหยัด ซึ่งภายในงานครับเปิดให้เกษตรกรซื้อปุ๋ยในราคาเพียงกระสอบละ 200 บาท และเคมีทางการเกษตรราคาถูก เป็นการบรรเทาภาระต้นทุนการผลิตและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันให้กับเกษตรกรในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้เยี่ยมชมการจัดแสดงสินค้า GI ของจังหวัดศรีสะเกษที่ปัจจุบันค่ะขึ้นทะเบียนไว้จำนวน 7 รายการนะคะ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 4,500 ล้านบาท และยังได้เปิดมหกรรมธงฟ้า เยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนที่จังหวัดศรีสะเกษมีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาประหยัด เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ลดค่าครองชีพ และทั้งนี้ค่ะก็ยังมีโมบายธงฟ้าเคลื่อนที่ค่ะ ลงพื้นที่ให้บริการประชาชนใน 3 อำเภอ ซึ่งก็ได้แก่อำเภอกันทรลักษ์อำเภอขุนหาญแล้วก็อำเภอภูสิงห์